ซีเอมี่ถึงขั้นช็อกเมื่อซินแสทักเรื่องลูกกลางรายการ เป็นอีกคู่รักที่แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกสักทีสำหรับคู่ของซีเอมี่โดยล่าสุดในช่อง ยูทูบ ของทั้งคู่ ได้เชิญซินแสมาดูฮวงจุ้ยดูบ้าน เพราะสาวเอมี่อยากจะขยายครัวใหม่ และเมื่อซินแสเข้ามาดูในบ้าน ห้องครัว ซินแสได้เผยเกี่ยวกับเรื่องทายาทว่า ผมต้องขอโทษด้วย ตรวจจับได้ว่า หนึ่ง ทำไมถึงไม่มีทายาทอันดับแรก ตัวเตาไฟตกตำแหน่งคงว่าง คือไม่สามารถบอกได้ว่าทิศทางที่แท้จริงคืออะไร ทิศอยู่กึ่งกลาง ชวดฉลู ผลที่ได้คือไม่ก่อเกิด งานนี้ทำเอาทั้งซีและเอมี่ ถึงขั้นช็อกเมื่อเจอทักแบบนี้ ต่อมาเป็นห้องนอน ซินแสถึงกับบอกว่า เตียงนี้เหมือนเตา ตกองศาว่างเปล่า แปลว่าลูกไม่เกิด ประตูกับเตียงนี้เหลือเชื่อ ตกตำแหน่งว่างเปล่าทั้งคู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ